กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ผมช่อง Thoklan Channel ครับวันนี้อยู่กับเกม Cookie Run Kakao นะฮะ ก็เปลี่ยนแนวกันบ้างครับสำหรับเล่นเกมนี้นะครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เมื่อปีที่แล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมผมได้เล่นเกมนี้แหละ แล้วผมก็เบื่อๆไปครับ ช่วงนั้นผมก็เลยขาย ไอ ดี ทิ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สร้าง ไอ ดี ใหม่และรี ไอ ดี มาเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็จะเป็น ไอ ดี หลักผมเลยก็ได้นะ ตอนนี้ผมจะทำการปั้น ไอ ดี นี้ครับ ตอนนี้ก็เลเวลสิบห้านะครับ เพชรเหลือ หกสิบสอง เม็ด ผมใช้เพิ่งใช้เพชรเอ่อหนึ่งร้อยสิบเก้า เพชรซื้อคุกกี้รสช็อกโกบานาน่าครับ และนี่สมบัติที่ผมรีมาฮะ ผมได้กระป๋องวีต้าสามกระป๋องเลยครับผม ทุกคนเยอะมาก แล้วก็มีสมุดสำหรับเพิ่ม วี อี พี นะฮะ แล้วก็น้ำผักลดพลังงานช้าลงนะครับ สมบัติพวกนี้ดีมากครับ แล้วก็มีดาบหนึ่งเล่มเอาไว้เพิ่มเพชรนะครับ ทุกคืนสี่ทุ่มมีเปอร์เซ็นต์การออกเพชร ก็ตัวละครผมก็ใช้เป็นช็อกโกบานาน่าครับ ก็เลยใช้เพชรซื้อเลยแล้วกัน มันจะได้ง่ายๆต่อการวิ่งเก็บเงินของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวหลักในการเก็บเงินนะครับ ส่วนตัวทำคะแนนก็จะเป็นตัวอย่างมาการองนะครับ ส่วนเพจผมก็จะมีประมาณเนี้ย ผมยังไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มเลยนะ มีอยู่ หกสิบสอง เพจก็นี่จะเป็น <laughs> เซตหลักๆในการเก็บเงินนะครับ แต่ผมรีหา buff เปลี่ยนสองเท่าก่อนนะครับ เหรียญสองเท่าก็จะมีเลขสองอยู่นะครับ มันจะเป็นตัวหนังสือสั้นๆนะ รีไปครับผมใช้เหรียญครั้งแรก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รีครั้งถัดไปเป็น หกร้อย เหรียญนะครับ ลดมาครึ่งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะ ก็จะมี buff อี พี สองเท่านะครับผม ไปเริ่มกันเลยนะตอนแรก โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มใหม่ เดี๋ยวกี้ผมเล่นแล้วมันกระตุกนะฮะ ชนไปหนึ่งทีสองทีนะครับ เลยร่วงเลย โอเค แล้วก็ฮีโอเค ได้แล้วครับ buff สองเท่านะฮะ ก็เซตก็จะประมาณนี้ ได้เหรียญมานิดหน่อยครับ จากการเล่นเมื่อกี้นะ อัพไปหนึ่งทีนะฮะ ก็มันก็ไม่มีอะไรเยอะ ถ้าเวลยี่สิบห้าก็จะได้เพชรหรือได้อะไรไปเรื่อยๆนะครับ สะสม ถ้าเราเอาไปปั๊มเลยเนี่ย โอกาสโดนแบนมันก็มีอยู่นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมได้ลองเอารหัสผมก็เล่นปกติผมก็ลองรีนะครับ ปีที่แล้วเอ่อเดือนพฤษภาหรือเดือนเมษายนนะครับเขาแจกเพชรแปดแปดแปดหรือเก้าเก้าเก้าเนี่ยผมก็ได้ทำการรีนะ การรีได้ของมาดีๆ ผมก็เล่นสักพักหนึ่งผมก็เอาไปขายนะครับ พอเอาไปขายเสร็จ เอ่อพี่คนนั้นคนที่ผมขายไปนะเขาก็ทักกลับมาว่าแจ้งมาว่า ไอ ดี โดนแบนแล้ว ผมก็ฮะ ไอ ดี โดนแบนแล้วเหรอ คือก่อนที่ผมจะเอาไปขายเนี่ย ผมได้ทำการเอาไปให้พี่คนหนึ่งจ้างปั๊มนะครับ ผมเอา ไอ ดี ผมไปให้เขาปั๊มนะครับ คือจ้างเขานั่นแหละให้ปั๊มให้ ปั๊มเวลเฉยๆนะครับ ไม่ได้ปั๊มอะไร ปั๊มเวลเราก็จะได้เพชรมาประมาณพันหน่อยๆนะครับ แล้วก็เอามาสุ่มหรือว่าซื้อตัวละครเพิ่มได้ ผมก็เล่นจนพอใจละ ผมก็เลยขายให้พี่คนนึง และพี่คนหนึ่งเขาก็เอาไปเล่นได้แค่คืนหรือ สองวันนี่แหละ จนเขาทักมาอีกทีว่าโดนแบน ผมก็ถามเขาว่าเขาไปทำอะไรเพิ่มไหม เขาก็บอกไม่ได้ทำ ก็บอกว่ากำลังวิ่งอยู่อยู่ก็โดนแบนเลย ผมก็สงสัย เอ๊ะทำไมคนที่ เราจ้างไปจ้างเขาให้ปั๊มให้เนี่ย เขาบอกว่าไม่เคยโดนแบน แต่ทำไมมันถึงโดนแบนได้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เล่นหรอก ก็เลยเลิกเล่นตั้งแต่ตอนนั้นนะ รู้สึกว่ามันจะโดนแบน ก็เลยเลิกเล่นไปเลย แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อวานนี้นะ คิดถึงอยากจะเล่นนะครับ ก็เลย รีหาไอดีเล่นสักหน่อย ก็ช่วงนี้แจกเพชรอยู่ ห้าร้อย เม็ดนะครับสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะรีก็ รีบๆโหลดมารีกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับผมการเก็บคะแนนเนาะเก็บเก็บเงิน ส่วนคลิปเดี๋ยวผมจะได้ทำการไปรีบปั้นตัวละครนะครับ ปั้น ไอ ดี ให้มันโหดๆนะ แล้วก็อาจจะเจอกันในครั้งใหม่ ส่วน ขอพูดถึงเกม One Punch Man สักหน่อยนะครับ ช่วงนี้เกม One Punch Man ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ อาจจะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเล่นเกม One Punch Man แล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเตรียมที่จะขาย ไอ ดี แล้วนะ ผมไม่ได้เล่นแล้ว นะ ก็เล่นใช้เวลาเล่นประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็เบื่อแล้ว นะครับ เหตุผลก็คือเบื่อเลยง่ายๆเลย คือมันจำเจจนเกินไปอ่ะเกมมันมันน่าเบื่อครับ เราแทบจะไม่มีเวลาที่จะเข้ามาเล่นเกมเลยซ้ำอ่ะ มันเบื่อตรงที่ เมตาจีนใช่ไหมตัวละครอ่ะมันหลุดมาบ่อยมากครับ แล้วเราไม่ได้ มันไม่ได้มี ทางลุ้นเลยว่าแบบตัวละครต่อไปจะเป็นอะไรอ่ะ มันไม่มีลุ้นเลยครับ มันหลุดออกมาให้เราเห็นทุกวันทุกวันเราก็แบบไม่อยากจะเล่นแล้วเนาะ ก็ช่างมันครับเราพูดถึงเกมอะไร ตรงหน้าเราต่อโอเค ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆจริงๆแล้วคลิปนี้ผมจะได้รีบไป ทำการปั้น ไอ ดี ต่อเนาะ เพราะเกม Cookie Run เกมเนี้ยมันกินแบตน้อยมากครับเปอร์เซ็นต์การกินแบต ส่วนใครที่อยากให้สอนโหลดหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมก็ จะบอกให้นะครับถ้าอยากรู้ เดี๋ยวผมก็สุ่มสมบัติฟรีนะ ตั๋วฟรีนะครับผมพยายาม เปิดหากล่องที่มันตรงกับกล่อง หนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรอะ กล่องมันเหมือนกันอะพยายาม เผื่อมันแบบมีโอกาสออกเป็นระดับ S นะ อ่ะเนี่ยสีฟ้าตรงกันนะครับเปิดนะ นี่ฮะเผื่อเผื่อก็ออกจริงๆก็เป็นดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สามพัน นะครับต่อตอนสี่ทุ่มนะ ก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกคนนะสำหรับที่รับชมกันมาจนจบนะครับ ก็ใครอยากดูต่อก็คอมเมนต์กันได้นะครับพูดถึงกันได้นะครับ พูดคุยกันได้เออ จะผมจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะผมก็เลิกเล่น ไม่ใช่เลิกเล่นเนี่ยเลิกเล่น One Punch Man แล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกกันมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ